หลังจากที่เราพูดถึงเป็นไปตั้งแต่ไอคลิปสองคลิปก่อนนะเราก็มาลุยกันเลยดีกว่ากับ KOU อัปเดตใหม่นะครับผม มันจะทำให้เพลงยาวขึ้นนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าพร้อมกับบวก cutscene ตอนเริ่มเข้ามา ไปดูกันเลย อันนี้ผมจะแปลบทพูดให้ด้วยนะครับผม แถมแถม อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Observatory นะ ว่าแต่มีอะไรให้ช่วยได้ไหม ปิด พ่อแม่ที่ชั่วร้ายเหรอ ฉันไม่สามารถพูดได้หรอกว่าฉันจะสืบได้น่ะ วีโวครับ โอ้ก็ สลับเรียนหัวสไตล์ report นะ ฉันสามารถ ฉันสามารถแบ่งปันความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับนายแทนได้นะ
Three, two, one,
อาจจะแปลมั่วหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไร เขาอัปเดตปรับให้เป็น Head Engine ด้วยนะครับผมเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าหนึ่งมั้ง แต่ปัจจุบัน Head Engine ผมจำได้น่าจะ หนึ่งจุดห้าสามสี่ อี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  ก็เมื่อก่อนถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็จะจบตอนท่อนเมื่อกี้เลย โอ้ เนี่ยท่อนใหม่ที่ผมพูดถึงที่ว่ามันเพิ่มมาในแต่ละเพลงมันจะเป็นท่อนท้ายอย่างเงี้ย หนึ่งแสนครับผมสำหรับเพลง Space Boy อย่าลืมนะครับ น้องเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ถึงมันจะเห็นตัวตัวน้องมันน่ารักก็เถอะ อ๋อ ก็ข้อมูลส่วนใหญ่ที่ฉันรวบรวมเนี่ยเกี่ยวกับอวกาศแล้วก็การสำรวจเกี่ยวกับอวกาศล้วนๆนะ เปิดบอสกิบอล อ๋อฉันไม่ได้บอกนายสินะว่าฉันเป็น Android น่ะ Kepler Kepler Observation Unit ก็เป็นหน่วย หรือนายจะเรียกฉัน เค ยู ก็ได้ อืม เฮ้ยพวก อยากได้ยินอะไรอีกไหม
Three, two, one, go!
เข้าสู่เพลงที่สอง Cosmic เลย จะสอนกดติ๊กให้ฮะ รอให้มันมาเป๊ะๆแล้วก็กดแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าคุณกดตอนที่มันไม่เข้าเป๊ะมันจะกดมันจะกลายเป็นกู๊ดแล้วก็ชิดแหวนอะไรก็ว่ากันไป นี่แบบนี้ อุ้ยพลาด แต่ถ้ากดโดนมันจะพลาด อันนี้สาระเล็กน้อยนะ ก็เทคนิคนะครับผมสำหรับอยากกดติ๊กได้เร็วๆแนะนำ พยายามจับจังหวะเพลงให้ได้ ถ้าเราจับจังหวะเพลงได้แล้วแล้วก็จะก็จะกดติ๊กได้แม่นขึ้น ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะแต่ว่ามันก็พอแม่นขึ้นแหละ เพราะว่าแบบเพราะว่าเราอะจับจังหวะเพลงได้แล้วทำให้เราจำ รายละเอียดของเพลงนั้นๆได้ ทำให้เรากดโน้ตได้แม่นขึ้นเพราะว่าจำได้แล้วว่ามันจะมาแบบไหน เราเอาไปใช้ได้นะครับผมเทคนิคการจับจังหวะเพลงไม่ยากนะครับ แรกๆมันจะยากหน่อยนะก็ค่อยๆฝึกฝนไปเนาะไม่มีใครเก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่แรกหรอกเนาะ ขนาดผมมาครั้งแรกผมยังเริ่มตั้งแต่ easy ค่อยไป hard ไม่มีใครเล่น hard ตั้งแต่แรก ก็ลองไปใช้ได้นะครับผม อย่าลืมฝึกฝึกแบบว่าอย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าอยากจับจังหวะ อย่าลืม ฝึกเยอะๆนะครับ บีบ นายต้องไปแล้วเหรอ โอ้ นายจะมาหาฉันอีกไหม แบบ ไม่ ฉันหมายถึง มันยังมีหลายอย่างเลยที่ฉันยังไม่ได้แบ่งปันกับนายอ่ะ ฉันไม่สามารถช่วยได้กับการแชร์ทุกอย่างหรอกนะ ฉันรู้เกี่ยวกับจักรวาลแล้วก็นี่คือโค้ดของฉันอ่ะ บีบ
Three, two, one,
นี่ก็คือบทที่ว่า เค โอ ยู ขอให้บอยเฟนอ่ะเอาเรื่องกฎไปบอกให้ชาวโลกต่อ ก็ไม่ยากนะในการจับจังหวะ ไม่ต้องมาเถียงว่ามันยากใช่ครับมันยากตอนต้นๆเท่านั้นแหละแต่ถ้าคุณเป็นอ่ะมันไม่ยากแล้ว ใครอยากให้มีคีย์บอร์ด เอ เอส เอ็ม อาร์ อีกก็บอกได้ผมจะทำอีก แต่ไม่รู้ว่าจะเอาเพลงอะไรดีนะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลย หรือจะขอประวัติตัวละครตัวไหนก็บอกมา ผมทำให้แต่ระดับโน้ตอะไรก็แล้วแต่บอกมาเลยในคอมเมนต์ อย่าอายฉันก็ไม่แสดงเลยเห็นก็เห็นคนพูดบอกไป สังเกตไหมครับว่าพอเราจับจังหวะมาได้แล้วอ่ะ ปุ่มมิดปุ่มมิดที่ขึ้นมิดอ่ะแทบไม่มีเลยนะ แทบไม่มีแต่ถ้าช่วงกลางๆอ่ะก็อาจจะมีบ้าง ก็พอนั่นได้ จบไปแล้วครับผมสำหรับอัปเดตของ เค โอ ยู ก็ ขอแนะนำนะครับผม สมมุติไอตอนที่ผมพูดสอนเมื่อกี้ถ้ามันมาจังหวะแบบว่าเป็นจังหวะที่คุณเดาไม่ได้ว่าคุณจะกดตัวไหนก่อนสแปมครับเชื่อผม ถ้าคุณทำจน
Getting freaky on a Friday night yet.
จับจังหวะไม่ได้สแปมเถอะนะครับผมแต่บางครั้งก็ไม่ดีนะครับก็ลองจับจังหวะไปก่อนก็ได้ครับถ้าไม่ไหวค่อยสแปมเอานี่คือเทคนิคเล็กน้อยที่ผมจะแชร์ครับผม ใครชอบคลิปน กดไลค์ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ